มีรถแล้วแต่ต้องการซื้อรถเพิ่มจะต้องเตรียมตัวยังไงหรือมีรถแล้วแต่ต้องการซื้อรถเพิ่มจะต้องเตรียมตัวยังไงหรือ เป็นรถคันแรกแต่อยากมีรถเป็นของตัวเองจะมีวิธีการใดหรือให้เราแนะนำยังไงบ้างวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกัน สวัสดีค่ะเซลล์หนึ่งนะคะวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับห้าสิ่งที่ควรรู้ก่อนการซื้อรถค่ะ ข้อแรกเลยนะคะที่มีคำถามเข้ามาเยอะมากถามมาว่าอาชีพอะไรบ้างที่สามารถซื้อรถบรรทุกได้ถ้าเราแนะนำแบบนี้ถามว่าอาชีพใดบ้างเนี่ยเราก็ตอบว่ามันก็เกือบทุกอาชีพนะคะที่สามารถซื้อรถบรรทุกได้อยู่ที่ว่าเอกสารชัดเจนไหมเช่นรายได้นะคะรายได้แล้วก็รายรับก็ statement ยืนยันเอกสารทางทางรายได้อะค่ะว่าลูกค้ามีรายได้เท่านี้ต้องการจะ ออกรถบรรทุกนะทางไฟแนนซ์เขาก็จะพิจารณาดูว่าลูกค้าเนี่ยเข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์หรือเปล่าค่ะถ้าให้ตอบก็คือสามารถซื้อได้ค่ะเพราะว่าเราก็มีหลายหลากหลายอาชีพมากที่ลูกค้าซื้อรถคันแรกแล้วก็สามารถผ่าน ไฟแนนซ์พิจารณาผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้ใช่ เมื่อเรามีอาชีพแล้วคำถามที่ที่ถามมาเยอะมากรายได้ ลูกค้าจะถามว่า รายได้เท่านี้สามารถซื้อรถได้ไหม ผมมีรายได้เท่านี้เองแต่ผมอยากมีรถคันแรกผมสามารถ ซื้อรถได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นในเรื่องของรายได้นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนึ่งจะตอบตามแบบข้อพิจารณาเบื้องต้นเนาะเงื่อนไขไฟแนนซ์หลักๆแล้วเขาจะจะดูรายได้ของลูกค้าเป็นอันดับต้นๆเลยว่าลูกค้ามีรายได้เท่าไหร่ สามารถที่จะผ่อนรถในอนาคตของของของคันนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ รายได้ก็จะสองเท่าของค่างวดอย่างเช่นนะคะค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าควรจะมีรายได้เข้าบัญชีย้อนหลังนะคะ อ่าหกเดือน statement เนี่ยควรจะสองเท่าของรายได้ก็ประมาณ สามหมื่น บาท ค่ะหลักๆเบื้องต้นก็จะประมาณนี้แต่ว่ามีความยืดหยุ่นตามเงื่อนไขต่างๆที่เพิ่มมาอาจจะมีข้อมูลอื่นๆมาเสนอไฟแนนซ์ว่าลูกค้ามีรายได้เพิ่มหรือมีอาชีพเพิ่มมีรายรับเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ก็เป็นข้อมูลที่มาสมทบกันได้ ประมาณนี้ใช่ ข้อสามใช้เอกสารอะไรบ้างมันก็เชื่อมโยงกับอาชีพรายได้นะคะใช้เอกสารอะไรบ้างก็บัตรประชาชนหลักๆทั่วไปเลยนะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลังยืนยันว่ารายได้ของลูกค้า มีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือนนะคะก็ทวิจ้างงานไปทวิที่ทางสมมติลูกค้ามีรถอยู่แล้วแล้วลูกค้าเนี่ยไปวิ่งงานกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งก็ ที่บริษัทเขาจะต้องออกเป็นใบทวิมาให้ลูกค้าอยู่แล้วยืนยันรายได้ว่าทางบริษัทเขาจ่ายมาให้ลูกค้าต่อปีเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ยสำคัญเหมือนกันเป็นใบทวินะคะสัญญาจ้างงานอ่าสัญญาจ้างงานลูกค้าจะถามมาเยอะมากว่าไม่มีสัญญาจ้างงานหรือว่าผมมีสัญญาจ้างงานผมจะ มีการไฟแนนซ์อนุมัติให้ผมง่ายขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ไฟแนนซ์เนี่ยจะ คะแนนสกอร์เพิ่มมาอย่างเงี้ยค่ะอย่างลูกค้ามีทวิด้วยมีสัญญาจ้างงานด้วยนะคะมันก็บวกคะแนนให้ลูกค้าเนี่ยมีสกอร์เพิ่มมากขึ้นมีผลในการอนุมัติง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนั้นก็จะเป็นเอกสารพวกสมมติถ้าลูกค้ามีรถแล้วก็จะเป็นพวกสำเนาหน้าเล่มเดิมนะคะมายืนยันว่าลูกค้ามีรถคันแรกแล้วลูกค้าอยากจะออกรถคันที่สอง นะคะเพื่อขยายกิจการอ่ะอะไรแบบนี้แต่ถ้าลูกค้าเป็นรถคันแรกก็จะเอกสารยืนยันรายได้จากที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะก็ state หลักๆก็ statement เพื่อที่จะยืนยันยืนยัน อ่ะ ก็จะประมาณประมาณนี้ข้อที่สี่นะคะ สมมติว่าเอกสารไฟแนนซ์ผ่านแล้วลูกค้ามีมีคุณสมบัติเข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์อ่าแล้วลูกค้าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะที่มีคำถามเข้ามา ข้อนี้เนี่ย เอาเป็นว่าแต่ละคันไม่เท่ากันนะเช่นลูกค้าซื้อรถคันนี้ แต่ไฟแนนซ์เนี่ยให้ยอดจัดที่ ให้ยอดจัดคือลูกค้าสามารถคือลูกค้าเครดิตเครดิตดีแล้วไฟเงื่อนไขเอกสารแน่นทุกอย่างแน่นอย่างเงี้ยค่ะไฟแนนซ์อนุมัติวงเงินให้เยอะค่อนข้างเยอะกว่าคันอื่นอ่ะลูกค้าก็ใช้เงินดาวน์แต่ละคันไม่เท่ากันสมมติลูกค้าเครดิตได้เท่านี้ราคารถเราเท่านี้ก็หักลบกันไปนั่นคือเป็นราคาดาวน์นอกจากนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆของเรานะคะเช่นค่าโอนรถอ่าค่าประกอบการ ค่าใช้จ่ายอื่นๆอันนี้ค่ะแต่ละเคสก็ไม่เท่ากันเหมือนกันก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามกับ ทีมงานเซลล์ของเราได้ ในรายละเอียดของค่าใช้จ่ายแต่รวมๆและหลักๆแล้วก็จะมีแค่ประมาณนี้บางคันฟรีดาวน์เราก็มีนะคะถ้าเราจัดร่วมโปรโมชั่นอันนี้ก็แนะนำให้ลูกค้าค่ะติดตามโปรโมชั่นของทางหน้าเพจ Facebook เราให้ดีนะคะเพราะว่าบางคันลูกค้าออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ก็มีอันนี้แนะนำว่าให้ติดตามให้ดีค่ะ อ่าและข้อที่ห้านะคะข้อสุดท้าย ลูกค้าจะถามมาว่า โอเคลูกค้าผ่านกระบวนการทั้งหมดของเราแล้วเนี่ย ในช่วงวันส่งมอบรถหรือว่าช่วงที่โอเคเราเป็นรถบรรทุกมือสองเนาะไม่ใช่รถมือหนึ่งก็มันจะมีในเรื่องของการเก็บงานการทำสีทำความสะอาดขัดสีหัวอะไรต่างๆเงี้ยค่ะลูกค้าจะถามเข้ามาว่า ดูอะไรให้ผมบ้างดูอะไรให้เราบ้างในส่วนของที่ลูกค้าจะต้องรับรถก่อนวันรับรถอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องต้องแจ้งแบบนี้ว่าก่อนการส่งมอบรถนะคะทีมงานของเรานะคะจะมีทีมงานที่เช็คระบบเบรกระบบไฟขัดสีหัวทำความสะอาดก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะทุกกระบวนการตัวเนี้ยก่อนที่จะส่งมอบอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องทำให้ผ่านขนส่งเนี้ยค่ะจะต้องมีเช็คระบบทุกอย่างอ่านะคะตัวเนี้ยเราจะทำให้ลูกให้ลูกค้า ก่อนวันรับรถนะคะหนึ่งวันหลังจากนั้นลูกค้ามารับรถเสร็จก็ลูกค้าเคลียร์ค่าใช้จ่ายแล้วก็รับรถตรงนี้ก็คือจบกระบวนการของเราในการซื้อขายรถค่ะใช่ประมาณนี้
แล้วก็ฝากเคล็ดลับไว้หน่อยครับวิธีการเตรียมตัวอย่างไรก่อนจะซื้อรถเพื่อให้เคสมันผ่านง่าย
อ๋อวิธีการอย่างไรในการเตรียมตัวเตรียมตังค์ก่อนได้ไหม
ได้ถ้านั้นก็ก็ถือขาย
อ๋อเตรียมตังค์อ๋อก็ก็แนะนำให้ลูกค้าเตรียมตัวเรื่องเอกสารต่างๆที่จะต้องใช้ในเรื่องของการขอสินเชื่ออย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเท่านี้ก็นอกนั้นก็เตรียมใจ เตรียมใจมาในการที่ จะซื้อรถหนึ่งคันเนาะรถออกไปคือรถมันเป็นรถที่ทำงานทำเงินทำรายได้ให้ลูกค้าก็เชื่อมั่นว่าลูกค้าจะเตรียมตัวเป็นอย่างดีในการ มาซื้อรถนะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่แนะนำให้ลูกค้าวิธีการเล็กๆน้อยๆหรือว่าการเตรียมตัวก่อนการซื้อรถค่ะเท่านั้นรายละเอียดต่างๆนะคะแนะนำลูกค้าสอบถามทางทีมงานของเรานะคะเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะก็ประมาณนี้
สุดท้ายขายของนะขายของบริษัทเรา
<laughs> ขายไม่เก่ง <laughs> ขายของนะคะก็ฝากขอฝากละกันตอนนี้เรามีจัดโปรโมชั่นกันหลายโปรโมชั่นเลยก็แนะนำให้ลูกค้าติดตามหน้าแฟนเพจเราแล้วก็โปรโมชั่นที่ยังอยู่เลยแล้วก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับลูกค้ามากๆเลยตอนนี้ก็คือโปรโมชั่น หนึ่งแสน บาทรับรถรวมทุกอย่างแล้วนะคะประกันไปบวกรวมกับยอดจัดได้ลูกค้าจะตกใจมากว่า มีจริงหรอแต่ เรียนให้ทราบเลยว่าตอนนี้เราออกมาหลายสิบคันมากแล้วและใช้โปรนี้ได้ลูกค้าเครดิตดีมีรถแล้ว หนึ่งแสน บาทรับรถจบทุกคันตอนนี้จะเป็นเงื่อนไขอื่นๆอาจจะเป็นแสนห้าอันนี้ต้องดูเป็นคันๆแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะ หนึ่งแสน บาทรับรถโปรนี้ยังอยู่นะคะยังไงก็ฝากลูกค้านะคะ ติดตามแฟนเพจของเราแล้วก็โปรโมชั่นดีๆของเราใน เค ยู เอ็ม นี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ เนาะ <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะถ้ามีโอกาสหน้ามีอะไรที่แนะนำเพิ่มเติมเนี้ยค่ะก็จะยินดีมาแนะนำ ลูกค้านะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ มีรถแล้วแต่ต้องการซื้อรถเพิ่มจะต้องเตรียมตัวยังไงหรือเป็นรถคันแรกแต่อยากมีรถเป็นของตัวเองจะมีวิธีการใดหรือให้เราแนะนำยังไงบ้างวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกัน สวัสดีค่ะเซลล์หนึ่งนะคะวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับห้าสิ่งที่ควรรู้ก่อนการซื้อรถค่ะ ข้อแรกเลยนะคะที่มีคำถามเข้ามาเยอะมากถามมาว่าอาชีพอะไรบ้างที่สามารถซื้อรถบรรทุกได้ถ้าเราแนะนำแบบนี้ถามว่าอาชีพใดบ้างเนี่ยเราก็ตอบว่ามันก็เกือบทุกอาชีพนะคะที่สามารถซื้อรถบรรทุกได้อยู่ที่ว่าเอกสารชัดเจนไหมเช่นรายได้นะคะรายได้แล้วก็รายรับก็ statement ยืนยันเอกสารทางทางรายได้อะค่ะว่าลูกค้ามีรายได้เท่านี้ต้องการจะ ออกรถบรรทุกนะทางไฟแนนซ์เขาก็จะพิจารณาดูว่าลูกค้าเนี่ยเข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์หรือเปล่าค่ะถ้าให้ตอบก็คือสามารถซื้อได้ค่ะเพราะว่าเราก็มีหลายหลากหลายอาชีพมากที่ลูกค้าซื้อรถคันแรกแล้วก็สามารถผ่าน ไฟแนนซ์พิจารณาผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้ใช่ เมื่อเรามีอาชีพแล้วคำถามที่ที่ถามมาเยอะมากรายได้